ดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูหญิงจะสอนเด็กๆฝึกอ่านผสมคำที่มีสระอำนะคะ ข้อตกลงของเราครูหญิงจะอ่านหนึ่งครั้งและให้เด็กๆอ่านตามนะคะ เด็กๆต้องตั้งใจฟังและออกเสียงตามนะคะ คำที่หนึ่ง กอำกำ เด็กๆออกเสียงตามนะคะ กอำกำ ขออำขำ คออำคำ จออำจำ ดออำดำ ตออำตำ รออำลำ ยออำยำ นออำนำ อ่า เด็กๆเก่งมากเลย เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กออำกำ ขออำขำ คออำคำ จออำจำ ดออำดำ ตออำตำ รออำรำ ยออำยำ นออำนำ อ่า เด็กๆทุกคนเก่งมากเลยค่ะ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกอ่านและทบทวนด้วยนะคะ ไว้ครั้งหน้าเราจะมาพบกับสระตัวไหน เด็กๆต้องติดตามนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ